นี่ค่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี หน่อย <laughs> เตือนช่องนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องภูมิพาโชคค่ะ มื้อนี้จะพาน้องภูมิมาจับต่างประเทศนะค่ะ ต่างประเทศค่ะ ลาวบวกฮานอยนะค่ะ
เดี๋ยวมันจะลบ
งวดเมื่อกี้เฉียดไปแต้มเดียวค่ะ เพราะว่าไม่ได้เฮ็ดเลขสองชุดค่ะ เฮ็ดแค่ชุดเดียว น้องภูมิจับได้สามหกห้ามันออกสามหกหกค่ะ กระสั้นนี้ได้สามตัวตรงเลยค่ะ งวดนี้อย่าพลาดนะค่ะ มาชมกันเลยค่ะ มาลุ้นกันค่ะว่าน้องภูมิจะจับไหมคะ น้องภูมิจับเลขลาวให้ เอฟ ซี ดูหน่อยลูกไปจับลาวให้ เอฟ ซี หน่อยลูก นี่ค่ะ น้องภูมิก็ได้จับขึ้นมาแล้วค่ะ เอามาเฮ็ดแบบเก่าค่ะบ่แม่นสองตัวนี่เซวิ่งนำบ่ค่ะ
พ่อขอหน่อย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลูก เอาจับเลยค่ะ เฮ็ดเป็นสองชุดเด้อค่ะนี่ เพื่อ
โอ้สามตัว
เป่าคือเมื่อกี้ค่ะ
สอง
สามตัวสองอัน
สามตัวอยู่น้ำหนอง
สามตัวโอ้สามตัวชุดหนึ่งแล้วก็สองตัวชุดหนึ่งค่ะ
เก้า
ได้เก้าค่ะ
ห้า
แล้วก็ห้าค่ะ เก้าห้าได้ค่ะ เลขสามตัวทีนี้
เก้ากับหกเป็นตัวเดียวกัน
เลขสามตัวมาลุ้นกันเลยค่ะ หนึ่งค่ะ
เบา
เป่าศูนย์ค่ะ
เบา
หนึ่งศูนย์ค่ะ
เบา
เป่าว่าสันพี่น้อง คือวางสันเนาะบาดนี่หนึ่งศูนย์สี่นะค่ะ กับเก้าห้าบ่ห้าเก้าบ่
แมน
ค่ะ เดี๋ยวกับเดี๋ยวจะ
เก้าเก้ากับหก
มาชมความน่ารักของน้องภูมิก่อนค่ะ ก่อนสิไป
ไปวิ่งเล่นเลย
สรุปเลขอะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ
เอาวิ่งเล่นเอาวิ่งเล่นเลย
ไหนไหนไปดูปลา ไหนไปดูปลาสิ ไปดูกาปลาเร็ว
เอ๊ะไปทายอะไรนี้ไปที่
นี่ค่ะ ไหนเอาปลาให้น้องภูมิดูหน่อย เอาไส้นั่นให้แน่ยายหมัง <laughs> ถือปลาไปแล้วค่ะ จะไปไหนนาะจะไปไหนนาะอย่าลงไปนะ
ไม่ลงไม่ลงลูกมา
เจ้าปลาไปล่างบ่ฮะ มาขึ้นมาขึ้นมา ไม่ล้างหรอกไม่ล้าง นี่ค่ะ <laughs> เจ้าปลาไปล่าง
มามาพ่อใส่น้ำให้
ให้พ่อใส่น้ำให้เนาะ
พ่อใส่น้ำให้
นี่ค่ะ ชมความน่ารักของน้องภูมิก่อนเด้อค่ะ ก่อนที่จะไปสรุปเลข
พอยัง
เล่าเลขห้าน้อยของน้องภูมิที่น้องภูมิจับขึ้นมาเด้อค่ะ ไปเลย
นู่นเดินไปนู่น ไปนู่นลูก โอ้ลูกอาดัม หนักไหม
ปลาไหนไหนปลา ไหนปลาให้ เอฟ ซี ดูหน่อยเร็ว เอาปลาให้ เอฟ ซี ดูหน่อยว้าย ว้าย อะไรน่ะเฮ้ยเฮ้ย น่ากลัวจังเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะมาสรุปเลขที่น้องภูมิจับให้ได้อค่ะ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน น้องภูมิ นี่ล่ะค่ะ มาสรุปให้เด้อค่ะ วันที่เก้ากันยาสองห้าหกห้าเด้อค่ะ เลขลาวบวกฮานอยน้องภูมิจับเด้อค่ะ น้องภูมิให้วิ่งที่เก้ากับสี่เด้อค่ะ น้องภูมิจับได้หนึ่งศูนย์สี่กับห้าเก้าเด้อค่ะ เบิ่งกันไว้ดีๆเด้อค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เย็นนี้เด้อค่ะ งวดเมื่อกี้นี่ เพิ่นจับขึ้นมาสามสามตัวเทียเดียว กับสองเทีย ออกใกล้เคียงเฉียดฉิวแค่แต้มเดียว โอ้ยเสียดายค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่า บ่ได้เฮ็ดสองชุดค่ะ ที่นี่เฮ็ดสองชุดแล้วค่ะ แต่ว่าน้องภูมิคือว่าเป่าเป่าหมายความว่าใดก็บ่ฮู้ค่ะ อาจจะเป่างวดเมื่อกี้ค่ะ เพิ่นก็เลยมาเว้างวดนี้ งวดเมื่อกี้เพิ่นจับได้สามหกห้ามันออกสามหกหกค่ะก็เสียดายเป็นที่น่าเสียดายมากๆเลยค่ะ งวดนี้กะ หายเป็นแนวทางเด้อค่ะ เบิ่งกันไว้ดีๆค่ะเก้ากันยาสองห้าหกห้าเด้อค่ะ เลขลาวบวกฮานอยน้องภูมิเด้อค่ะ เพิ่นให้วิ่งที่เก้ากับสี่เด้อค่ะ เพิ่นจับขึ้นมาได้หนึ่งศูนย์สี่กับห้าเก้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็หายเป็นแนวทางค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เขามารับชมแล้วก็ขอให้มีโชคมีชัยค่ะ ในส่วนของตัวเลขของน้องภูมิค่ะ ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆเด้อค่ะ ใช้วินิจวิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ หาให้เป็นแนวทางเด้อค่ะ ผู้ใดที่เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการบ่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะ เอฟ ซี ท่านใดที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เขามาใหม่ก็ขอบคุณหลายๆคือกันค่ะ ฝากช่องเล็กๆในเด้อค่ะ เพื่อสิเป็นการ บ่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ เพราะว่ากสิอัปเดตข่าวสารให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันต่อๆไปค่ะ มีข่าวสารดีๆก็จะมาแจ้งก็จะมาอัปเดตอัปเดตข่าวสารให้พี่น้องได้รับชมค่ะ เดี๋ยววันที่หนึ่งเลยนะค่ะ จะพาไปติดตามเลขแม่ซี่ค่ะ ซึ่งเพิ่นจะ อ๋อ วันที่สิบหกค่ะ ขออภัยหลายๆค่ะ งวดวันที่สิบหกกันยาสองห้าหกห้าเด้อค่ะ งวดเมื่อกี้นี่พลาดพลาดอย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะว่าเพิ่นบอกให้ไปทายอยู่แต่ว่าบ่ได้ไปทายเดี๋ยวจะเอาหลักฐานให้เบิ่งค่ะ เพิ่นจุดจุดธูปได้สามสองค่ะ แต่ว่าเพิ่นจะจุดมือที่เลขออกเท่านั้นเด้อค่ะ เพิ่นก็อยากสร้างวัดค่ะ แม่ซี่เด้อค่ะ เป็นแม่ซี่ค่ะ เพิ่นขอกับแม่ตะเคียนค่ะ เดี๋ยวจังใดก็สิอัปเดตข่าวสารให้ เอฟ ซี ได้รับชมค่ะ วันวันที่สิบหกเลยเด้อค่ะ วันที่สิบหกเท่านั้นค่ะ เพิ่นจะขอมือที่เลขออกเลยเด้อค่ะ สำหรับของน้องภูมิกับมีเท่านี้ล่ะค่ะ มาเบิ่งไว้ดีๆเด้อค่ะ หาให้เป็นแนวทางค่ะ เอฟ ซี ที่ขั้นใดที่เขามารับชมแล้วก็ขอขอบคุณค่ะ สำหรับตัวเลขก็สวยอยู่ค่ะงวดเมื่อกี้นี่พลาดพลาดพลาดอย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะว่าหยังเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดเลขสองชุดค่ะ ถ้าเฮ็ดเลขสองชุดน้องภูมิอาจจะจับได้สามหกหกก็เป็นไปได้ค่ะ สำหรับงวดนี้กะใช้วินิจวิจารณญาณในการรับชมนะคะ ในส่วนของตัวเลขน้องภูมิค่ะ สำหรับท่านใด เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วที่กดไลค์กดแชร์ให้กดติดตามก็ขอขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ น้องภูมิ เอ้า เอ้าไปทำอะไรมา ทำไมปากแดง <laughs> แบงผู้ใดท่าปาก <laughs> ปากคือแดงเนาะบาดนี่ นี่ค่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี หน่อย <laughs> น้องภูมิ น้องภูมิส่งจูบ เอฟ ซี หน่อยเร็ว น้องภูมิครับ ค่ะ ในส่วนของตัวเลขน้องภูมินะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรค่ะ ฝาก เอฟ ซี ไว้เท่านี้กะเท่านี้ก่อนค่ะพ้อกันในคลิปต่อๆไปเด้อค่ะสวัสดีค่ะ